สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปที่2แล้วนะคะ ในการนำเสนอสรุปสาระสำคัญของข้อสอบวิชากฎหมาย เรื่องความรู้และลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดีนะคะ โดยการนำพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีฉบับที่2 พ.ศ. 2562 นำมาหาโจทย์คำถามที่ใช้ในการสอบกพ.พร้อมบอกคำตอบให้ด้วย แนวทางนี้สามารถใช้ทำข้อสอบทั้งระดับปริญญาตรี ปริญญาโท ระดับปฏิบัติงาน คือ ปวช ปวส ปริญญาตรี ปริญญาโทเนี่ยใช้ได้หมดเลยค่ะ ดูคลิปนี้รับรองทำข้อสอบวิชากฎหมายได้แน่นอนค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ข้อ1นะคะ ในวาระเริ่มแรก หน่วยงานใดต้องจัดให้มีแพลตฟอร์มดิจิทัลกลาง เพื่อให้ส่วนราชการใช้ในการบริการประชาชน และการติดต่อประสานงานระหว่างกัน ตอบ สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชนนะคะ ข้อ2นะคะ การกระจายอำนาจในการตัดสินใจคืออะไร ตอบ มอบอำนาจในการตัดสินใจ เพื่อสั่งการให้แก่ผู้ดำรงตำแหน่ง ที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการดำเนินการเรื่องนี้โดยตรง ต่อไปข้อ3 ให้ส่วนราชการจัดทำแผนปฏิบัติราชการ โดยจัดทำเป็นแผน 5 ปี ซึ่งต้องสอดคล้องกับข้อใด ตอบ ต้องสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ แผนแม่บท แผนการปฏิรูปประเทศ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ นโยบายของคณะรัฐมนตรีที่แถลงต่อรัฐสภา และแผนอื่นที่เกี่ยวข้อง ข้อ 4 ในวาระเริ่มแรก การจัดทำแผนปฏิบัติราชการของส่วนราชการ เป็นแผน 5 ปี ตามมาตรา 16 แห่งพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์ และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี พ.ศ.
2546 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติม โดยพระราชกฤษฎีกานี้ให้จัดทำเป็นแผน 3 ปี โดยมีห้วงระยะเวลาดำเนินการอย่างไร ตอบ โดยมีห้วงระยะเวลาตั้งแต่ปีงบประมาณ พ.ศ. 2563 ถึงปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ข้อ 5 กำหนดให้ส่วนราชการจัดให้มีการทบทวนภารกิจของตนเอง ว่าภารกิจใดมีความจำเป็น หรือสมควรที่จะยกเลิก ปรับปรุง หรือเปลี่ยนแปลงการดำเนินการต่อไปหรือไม่ โดยต้องคำนึงถึงอะไร ตอบ ต้องคำนึงถึง ยุทธศาสตร์ชาติ แผนแม่บท แผนการปฏิรูปประเทศ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ นโยบายของคณะรัฐมนตรีที่แถลงต่อรัฐสภา และแผนอื่นที่เกี่ยวข้อง รวมถึง กำลังเงินงบประมาณของประเทศ ความคุ้มค่าของภารกิจ และสถานการณ์อื่นประกอบกัน 6. ในกรณีที่มีการยุบเลิก โอน หรือรวมส่วนราชการใดทั้งหมด หรือบางส่วน ห้ามมิให้จัดตั้งส่วนราชการที่มีภารกิจ หรืออำนาจหน้าที่ที่มีลักษณะเดียวกัน หรือคล้ายคลึงกัน กับส่วนราชการดังกล่าวขึ้นอีกใช่หรือไม่ ตอบ ไม่ใช่ เพราะสามารถจัดตั้งส่วนราชการที่มีภารกิจหรืออำนาจหน้าที่เดิม ได้ ถ้ามีเหตุผลและความจำเป็นเพื่อรักษาความมั่นคงของรัฐ หรือเศรษฐกิจของประเทศ หรือรักษาผลประโยชน์ส่วนรวมของประชาชน และต้องได้รับความเห็นชอบจากกพล.หรืออาจจะถามว่า ในกรณีที่มีการจัดตั้งส่วนราชการที่มีภารกิจหรืออำนาจหน้าที่ที่มีลักษณะเดียวกันกับที่ถูกยกเลิกไปแล้ว จะต้องได้รับความเห็นชอบจากหน่วยงานราชการใด ตอบ กพล.นะคะ กพล.คือ สำนักงานพัฒนาระบบราชการนะคะ จำไว้นะ ต่อไปข้อ 7 ในวาระเริ่มแรก ให้สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์กรมหาชน จัดให้มีแพลตฟอร์มดิจิทัลกลาง เพื่อให้ส่วนราชการใช้ในการบริการประชาชน และการติดต่อประสานงานระหว่างกันได้ ภายในกี่วันนับแต่วันที่พระราชกฤษฎีกานี้ใช้บังคับ ตอบ ภายใน 90 วันนะคะ ข้อ 8 ใครมีหน้าที่ในการดำเนินการให้การบริการประชาชน และการติดต่อประสานงานระหว่างส่วนราชการด้วยกัน โดยการใช้แพลตฟอร์มดิจิทัลกลาง ตอบ หน้าที่ในการดำเนินการให้บริการประชาชน และการติดต่อประสานงานระหว่างส่วนราชการด้วยกัน โดยใช้แพลตฟอร์มดิจิทัลกลาง เป็นหน้าที่ของหัวหน้าส่วนราชการนะคะ ต่อไปข้อ 9 นะคะ การใช้แพลตฟอร์มดิจิทัลกลางต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในกี่ปี นับแต่พ้นกำหนดเวลาตามวรรคหนึ่ง ตอบ ต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน 2 ปีนะคะ ข้อ 10 ในกรณีที่ส่วนราชการใดมีเหตุผลความจำเป็นที่ไม่สามารถดำเนินการใช้แพลตฟอร์มดิจิทัลกลางได้ ภายในระยะเวลาที่กำหนดในวรรค 2 ให้หัวหน้าส่วนราชการนั้นเสนอหน่วยงานใด เพื่อพิจารณาขยายระยะเวลาดังกล่าวได้ ตอบ สำนักงานพัฒนาระบบราชการ หรือกพร.นะคะ อันนี้สำหรับอ่านและจำนะคะ มาตรา 10 ในวาระเริ่มแรก ให้สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชน จัดให้มีแพลตฟอร์มดิจิทัลกลาง เพื่อให้ส่วนราชการใช้ในการบริการประชาชน และการติดต่อประสานงานระหว่างกันได้ภายใน 90 วัน นับแต่วันที่พระราชกฤษฎีกานี้ใช้บังคับ ให้เป็นหน้าที่ของหัวหน้าส่วนราชการที่จะต้องดำเนินการให้การบริการประชาชน และการติดต่อประสานงานระหว่างส่วนราชการด้วยกัน โดยการใช้แพลตฟอร์มดิจิทัลกลางให้แล้วเสร็จภายใน 2 ปี นับแต่พ้นกำหนดเวลาตามวรรคหนึ่ง ในกรณีที่ส่วนราชการใดมีเหตุผลความจำเป็นที่ไม่สามารถดำเนินการใช้แพลตฟอร์มดิจิทัลกลางได้ ภายในระยะเวลาที่กำหนดในวรรค 2 ให้หัวหน้าส่วนราชการนั้น เสนอกพล.หรือสำนักงานพัฒนาระบบราชการ เพื่อพิจารณาขยายระยะเวลาดังกล่าวได้ ต่อไปเป็นหมายเหตุนะคะ อันนี้ก็ต้องอ่านและจำให้ได้เนาะ หมายเหตุ เหตุผลในการประกาศใช้พระราชกฤษฎีกาฉบับนี้ คือ โดยที่พระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี พ.ศ. 2546 กำหนดให้คณะรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดให้มีแผนการบริหารราชการแผ่นดิน และแผนนิติบัญญัติขึ้น เพื่อเป็นกรอบในการบริหารราชการแผ่นดินให้มีความชัดเจน แต่เนื่องจาก จำไว้นะคะ เนื่องจากรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 ได้กำหนดให้รัฐจัดให้มียุทธศาสตร์ชาติ เป็นเป้าหมายการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน และต่อมาได้มีการตราพระราชบัญญัติการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติ พ.ศ. 2560 และพระราชบัญญัติแผนและขั้นตอนการดำเนินการปฏิรูปประเทศ พ.ศ. 2560 ขึ้น ซึ่งกฎหมายดังกล่าวได้กำหนดให้มีการจัดทำกรอบในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน ไว้ในรูปยุทธศาสตร์ชาติ ซึ่งทุกหน่วยงานต้องปฏิบัติตาม ประกอบกับได้มีการจัดทำแผนการปฏิรูปประเทศ เพื่อเป็นกลไก วิธีการ และขั้นตอนการดำเนินการปฏิรูปประเทศในด้านต่างๆขึ้นแล้ว จึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องจัดทำแผนการบริหารราชการแผ่นดิน และแผนนิติบัญญัติให้ซ้ำซ้อนกันอีก สมควรยกเลิกการจัดทำแผนการบริหารราชการแผ่นดิน และแผนนิติบัญญัติ และปรับปรุงการจัดทำแผนปฏิบัติราชการของส่วนราชการให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ แผนแม่บท แผนการปฏิรูปประเทศ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ นโยบายของคณะรัฐมนตรีที่แถลงต่อรัฐสภา และแผนอื่นที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งสมควรกำหนดให้การปฏิบัติราชการที่เกี่ยวข้อง กับการบริการประชาชน และการติดต่อประสานงานระหว่างส่วนราชการด้วยกัน ต้องกระทำโดยใช้แพลตฟอร์มดิจิทัลกลาง เพื่อให้สอดคล้องกับการปฏิรูป ประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการ และการบริหารราชการแผ่นดิน ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย จึงจำเป็นต้องตราพระราชกฤษฎีกานี้ อันนี้ต้องจำให้ได้นะคะ ฟังบ่อยๆเนาะ หมายเหตุ เหตุใดจึงจำเป็นต้องตราพระราชกฤษฎีกาฉบับนี้ ฝากไว้ให้คิดก่อนจบนะคะ จบแล้ว อยากให้น้องๆอ่านแล้วก็จำแล้วก็ฟังแล้วก็ทบทวนบ่อยๆ แล้วจะทำข้อสอบได้นะคะ ใครดูคลิปนี้จนจบ ขอให้สอบผ่านภายในปีนี้นะ และได้เป็นข้าราชการสมใจนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดแนวข้อสอบกพ.วิชาต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
Sorry ass DJ.